สวัสดีครับผม วันนี้เขามีเนื้อ งัวอีสานครับ พอดีแม่ซื้อมาก้อยเมื่อคืนนี่ได้แต่ขี้เพี้ยครับบ่ได้เคียงในแต่ว่าสิก้อยส้มก็ได้เลยครับนี่ แต่ผมจะมาดัดแปลงเป็นเมนูข้าวหน้าเนื้อ ใส่ใน หม้อกระทะเนื้อย่างครับผมใส่หม้อกระทะเนื้อย่างเห็ด ก็มีเบคอนอยู่ครับน้ำซุปเขาสิเป็น มาม่าน้ำใสครับผม ก็สิมีเห็ดตะไคร้ใส่น้ำ แล้วก็มีซอสญี่ปุ่นครับผมแล้วก็เนย ซุปมิโซะ รสดีน้ำตาล นะเตรียมเนื้อก่อนครับผม เดี๋ยวจะหั่นเป็นยาวๆบ่ได้ครับเดี๋ยวจะหั่นแบบพอดี เนื้ออีสานบ้านเรานี่ต้อง หั่นหนาๆย่างเลยครับผมเป็นเนื้อเสือจั่งซี้ จั่งซี้มันก็สิเหนียวแต่ว่า แซ่บอีกแบบครับรอชม เฮ็ดเนื้อแดดเดียวนี่สุดยอดเด้ครับ ติดมันด้วย ใส่หม้อเนื้อย่างเฮ็ดเลยใส่น้ำนิดหน่อย นี่ มีซอสญี่ปุ่นครับใส่ลงไปอันใดมันมียูโซะจั่งซี้เราก็ใส่ได้ครับผม ผมมักซอสรสนี้ ก็รสดี กลิ่นไทยๆนิดหน่อยครับผม ก็น้ำตาลนิดหน่อย ครับ หอมใหญ่ลงไปเลยครับผม เมนูแบบ จิตประดิษฐ์ครับมื้อนี้ เห็ดเข้ามาครับที่นี่ ย่าง เห็ดไข่ ไข่จีไฟหอมๆครับ เห็ดญี่ปุ่นบอกเลยครับสู้ไม่ได้นะครับกลิ่นหอมแรงที่สุดแล้ว แบบย่างเขาก็มีครับผมเป็นเบคอนหมู อุ้ย ลงไปแล้วหนึ่ง รับยากสักหน่อย ได้ทีแล้วครับใส่เนื้ออีสานเราลงไปครับผม หั่นบางๆครับ เป็นเนื้อวัวอีสานครับตัวนี้ รับรองครับผมออกมาเป็นแบบใด นี่ครับผม แต่เขาใช้ซ้ำมาแล้ว ผมมาลาดเลยครับผม หอมมากเลย น้ำซุปเขาครับ ครับทีนี้น้ำ นี่นะครับเป็นน้ำซุป หอมๆ นะครับตอนนี้เขา ราดแต่ข้างบนครับผมเดี๋ยวมาซิมมันก่อนนี่ครับ ขาดแต่ไข่ดิบๆเยิ้มๆปกติก็แค่นี้นะครับผม เขาหนาเนื้อแล้วนี่ นะ แซ่บมากตอนเนื้อไม่ออกเหนียวๆนะครับแต่งหน้าต่อ ความแบบย่างกรอบๆเลย เอาเนื้อแซ่บอีหลีเนื้ออีสาน สุดยอดครับผม แบบเต็มๆกรอบๆเลย ตามด้วยเห็ด ใส่พอดีก่อนครับผมแล้วเราย่างอยู่บนเตาไปนำ เดี๋ยวเบิ่งน้ำซุปเราเริ่มได้แล้ว ซุปเริ่มได้แล้ว มาราดซอสก่อน ซอสลงไปครับผม ก็ต้นหอมสุดท้าย นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม ข้าวหน้าเนื้อ เนื้องัวอีสานบ้านเฮาครับ เฮ็ดตามได้ครับผมรับรองแซ่บมาก ตบท้ายด้วยพริกไทย พริกไทยหอมก่อนมาที่นี่ ไข่ดิบบนมีครับผม ซื้อหมกไข่มา ครับผม ต้องเอาตะเกียบกินครับผม โอ้โหกรอบๆเลยเบคอนก่อนเลย กรอบมาก ผักทอดที่แซ่บมากครับผม อาจสิบ่มีสาเกมีลิ้นบ่มี หลายๆอย่างครับผม ผงดาชิพวกนี้ แล้วก็แซ่บได้ครับผม อ่ะ ซุปเขาต้องเป็นแบบนี้ครับ จังสะใจ เอาน้ำใสแบบน้ำหอมๆ หวาน แซ่บมากมากเลย ต้องซดน้ำ โอ้ย ตั้งใดกันอีกที่หนึ่งครับผมมาเจ้าเนื้อให้เบิ่งครับ เนี่ยก็เห็ดไข่ สู้เนื้อบ่ได้ครับเบคอนถึงสิกรอบบ่ได้ก็ ข้าวหน้าเนื้อที่หนึ่งมากเลย ชอบมาก ได้ทอดเยอะๆฉ่ำๆครับ ด้วยเลย เบคอนย่างกรอบๆถึงกับบาดปากได้มันแข็งครับ จะเป็นไข่ลงไป ข้าวหน้าเนื้อสูตรมั่วๆครับผม ผัดจะไข่ดิบ ผมมีไข่ครับ ก็หอมใหญ่หลายแข็งแซ่บออกหวานข้าวน้ำซอส ตามนี้ เห็ดไข่อย่างเนยทั้งสุดยอด ลงโตเป๊ะ เอาสุดหน้าไปหน่อย เฮ้ยลง ลลิ้นนะสงสัยครับ แซ่บมากลองเฮ็ดกินเบิ่งครับผม มีแต่ซอสนี่ขวดเดียวอยู่เลย เหมือนกินอยู่ร้านญี่ปุ่นเลยมันบ่คุยเกิน อร่อยมาก เดี๋ยวจับ ทำไข่ครับ เอาความลงไปอีก จบไม่สุดเดียว ทำข้าวหน้าปลาไหลพุ่นละ รส มาถึงก็คำครับ หวาน โอ้โหถือว่าแซ่บ เบิดเลยสิ ของโปรด เดี๋ยวผมเดี๋ยวมาขึ้นมา เดี๋ยวน้องโนเสียมน้ำก่อน จะข้ามก่อน ก็ผิดหวังดีครับผม แล้วติดใจ เอาละต้องจิ้มกันเลย เอามาคุยกันเลยล่ะ ต้องแบบนั้นครับผมโอ้เดี๋ยวโรงแรมก็บ่ต้องห่วงครับ รู้จักรสชาติอยู่แล้ว <laughs> ว่ายังหิวข้าวแล้วนี่ โอเคครับผมไปละเดี๋ยวมาคลิปหน้าครับ กับข้าวหน้าเนื้ออีสานใส่กระทะเตาเนื้อย่างเห็ดครับผม ต้องจัดครับมีน้ำซุปให้สดพร้อมเห็ดเนื้อย่างโอ้สุดยอด บ๊ายบายครับ